หากเหนื่อยล้าจากการประชุมอันแสนเครียด หรือวันช้อปปิ้งอันแสนยาวนาน สปาแบบไทยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทั่วโลกให้การยอมรับ และเพื่อเป็นการตอกย้ำความเป็นสวรรค์ในทุกๆด้าน คุณโยโกะพร้อมพาคุณผู้ชมไปสัมผัสประสบการณ์ของความเป็นที่สุดแห่งการผ่อนคลาย เพื่อต้อนรับแขกนักธุรกิจคนพิเศษของเธอ กับสปาแบรนด์ไทย หนึ่งเดียวของเซ็นทรัลแกรนด์ณเซนวารีสปาแห่งนี้ครับ
สวัสดีค่ะคุณโยโกะยินดีต้อนรับสู่สปาเซนวารีนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็เนี่ยค่ะโกดได้ยินชื่อเสียงของเซนต์วารีมานานแล้ววันนี้ก็เลยอยากจะมาขอชมนิดนึงอะค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะสปาเซนวารีของเรานะคะก็จะมีเป็นในนามของเซ็นทาราแกนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกสาขาในเมืองไทยเรามีเยอะนะคะเผื่อคุณโกะไปที่พัทยาภูเก็ตหรือว่าเชียงใหม่เราก็จะมีสปาเซนวารีอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วที่นี่จะมีแบบอย่างพวกสปาอย่างนี้มีอะไรที่โดดเด่นบ้างอะคะ
ของสปาเซนวารีของเรานะคะก็จะเน้นเรื่องของออร์แกนิกค่ะคือทำมาจากธรรมชาตินะคะอย่างเช่นตัวสครับของเราก็จะไม่มีแบบเป็นกระปุกหรือว่าอะไรนะคะเราจะปรุงสดค่ะก็คือใช้พืชผักสมุนไพรในครัวเลยอะค่ะอย่างเช่นตะกุมะกรูดนะคะตะไคร้แตงกวานะคะแคนตาลูปแล้วก็สามารถที่นำมาขัดผิวพอกผิวได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้เป็นจุดเด่นของเราที่ทำให้
ค่ะ
ลูกค้าที่ส่วนใหญ่อาจจะมีอาการแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
รับรองได้ว่าถ้าสมมติว่ามาสครับหรือมาทำทรีทเมนท์ที่สปาเซนวารีรับรองว่าไม่มีการแพ้เป็นเด็ดขาดค่ะคุณโกเชิญนั่งนะคะ
ค่ะ นี่คืออะไรคะพี่อ๋อ
วัน ค่ะเราจะแนะนำตัวทรีทเมนต์ตัวใหม่นะคะของสปาเซนวารีนะคะอันนี้เรียกว่า
ค่ะ
Seven Miracle Multigrain นะคะอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะเป็น ถ้าภาษาไทยนะคะเราจะเรียกกันเองว่าเป็น7ประจันบาทเลยนะคะ
เจ็ดประจันบานเหรอคะ
ใช่ค่ะ ส่วนผสมของ ตัวสครับนะคะสูตรนี้เราจะประกอบไปด้วยธัญพืช7ชนิดด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะอืม
คุณสมบัติที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ธัญพืชทั้ง7ชนิดนี้นะคะจะมีส่วนผสมของโปรตีน
ค่ะ
นะคะแล้วก็คาร์โบไฮเดรตที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของธัญพืช ทั้งหมดนี้นะคะจะมีส่วนผสมของตัวกรดไขมันที่มีส่วนจำเป็นในเรื่องของผิวพรรณนะคะเป็นตัวที่ช่วยบำรุงผิวนะคะอย่างเช่นตัวงาดำอันนี้เคยได้ยินเป็นน้ำมันงาไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะใช่เป็นสาร antioxidant นั่นก็คือเป็น ชะลอความชรา
ก็คือรอยเหี่ยวย่นเลยนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้
แล้วถ้าสครับที่สครับผิวอะคะมันช่วยอะไรบ้างอะคะพี่อ๋อค่ะ
ค่ะ สครับผิวตัวนี้ใช่ไหมคะ ส่วนผสมทุกอย่างอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
จะมีพวกวิตามิน E นะคะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้
อืม
ช่วยบำรุงผิวพรรณนะคะต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆเป็น antioxidant ที่สำคัญนะคะ
ค่ะ อืม เดี๋ยววันนี้อยากจะให้พี่อ๋อค่ะช่วยแบบทดลองให้หน่อยว่าใช้สครับตัวนี้แล้วรู้สึกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะค่ะถ้ายังไงเดี๋ยวเราลองดูกันนะคะว่าเอ๊ะผล
ค่ะ
เวลาสครับให้แล้วคุณโกจะรู้สึกยังไงผิวเต่งตึงเลยหรือเปล่านะคะโอเคค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
รู้สึกดีมากเลยค่ะพี่อ๋อเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าสีผิวกับความเนียนมันเปลี่ยนแบบเปลี่ยนไปจากแขนเดิมที่เราไม่ได้ลองสครับอะค่ะ
อ๋อครับ จะช่วยบำรุงผิวอะค่ะตัว่นี้นะคะ
ใช ค่ะ ค่ะงั้นวันนี้โกะต้องขอตัวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไว้จะพาลูกค้ามาค่ะพี่อ๋อ
ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ